สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้อังคารที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็กลับมาเจอกัน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงโดยประมาณนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับอยู่กับผม ณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์นะครับวันนี้จริงๆต่างประเทศนี่ต้องติดตามนะเพราะว่าหลังจากที่ทางโดนัลด์ทรัมป์นะแล้วก็ทางเม็กซิโกกับ ทางแคนาดานะก็ คุยกันนะต่อรองกันเป็นเรียบร้อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของการประกาศขึ้นภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัมป์เนี่ย สำหรับเม็กซิโกกับแคนาดาเนี่ยนะก็จะเริ่มนะจริงๆก็ตอนแรกข่าวมาเริ่มวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะแต่ effective จริงๆก็คือสี่กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้ เมื่อคืนเนี่ยไม่รู้คุยกันยังไงนะหรือว่าคืนก่อนด้วยนะเพราะว่าทางเม็กซิโกนี่ได้รับการผ่อนผันก่อนนะสามสิบวัน แล้วก็เมื่อเช้ามีรายงานว่าของแคนาดานี่ก็บรรลุข้อตกลงนะ ได้รับการผ่อนผันไปอีกสามสิบวันเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็รอดูนะดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์บ้านเราจะเป็นยังไงนะเมื่อวานนี้รับข่าวร้ายไปวันนี้น่าจะเป็นข่าวดีที่เลื่อนออกไปสามสิบวันนะครับ ส่วนของเรานะวันนี้ทางธนาคารออมสินเขาเปิดตัวโครงการ Positive Engagement Program ครั้งที่หนึ่งนะฮะภายใต้แนวคิด เอส เอ็ม อี Gear Up นะครับติดปีกธุรกิจด้วย อี เอส จี นะเปิดให้ผู้บริการผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ดำเนินการสอดคล้องนะหรือว่ามีศักยภาพในการพัฒนาธุรกิจโดยใช้แนวคิด อี เอส จี สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับสำหรับลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของธนาคารออมสินนะฮะวงเงินสินเชื่อก็ตั้งแต่ห้าสิบล้านถึงสองร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับ สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั่วไปนะมีรายได้รวม หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทต่อปีแล้วก็นำเสนอไอเดียธุรกิจเพื่อเฟ้นหาสุดยอดไอเดียธุรกิจ เอส เอ็ม อี ลุ้นรับรางวัลรวมมูลค่า หกแสนหกหมื่น บาทนะครับแล้วก็ยังจะได้รับสิทธิพิเศษในการทำธุรกรรมยื่นสินเชื่อกับธนาคารพร้อมรับประกาศนียบัตร ตรารับรองคุณวุฒินะแล้วก็สิทธิพิเศษอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะสามารถกรอกแบบฟอร์มใบสมัครออนไลน์นะด้วยการสแกน คิว อาร์ Code บนสื่อประชาสัมพันธ์ของกิจกรรมหรือว่าทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับสมัครได้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะก็สองสัปดาห์นะครับโครงการ Positive Engagement Program ครั้งที่หนึ่งนะภายใต้แนวคิด เอส เอ็ม อี Gear Up นะครับใครที่สนใจแล้วก็เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ สนใจเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ความยั่งยืนนะ อี เอส จี เนี่ยนะก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดของเขานะครับ ส่วนรางวัลที่เราจะแจกกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังที่จะร่วมสนุกนะสำหรับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน วันนี้เป็น box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลตอบคำถามทาง Facebook Live นะครับผ่านเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะฮะเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเช่นเดียวกันนะครับ ข้อมูลเดี๋ยวให้สักหน่อยนะครับธนาคารออมสินเนี่ยนำเสนอความพิเศษเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน ดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีอยู่ที่ ห้าจุด เก้าหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับคำถามก็คือธนาคารออมสินนำเสนอความพิเศษเปลี่ยนบ้าน เป็นเงินก้อนพร้อมใช้ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นะครับก็ตอบคำถามกันมาใน Facebook Live นะครับส่วนเมื่อวานนี้นะผู้โชคดีสองท่านนะครับคุณทิชากรนะจากกรุงเทพมหานครส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะทางทีมงานเขาติดต่อไปทาง inbox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะรอคุณผู้ฟังท่านที่โชคดีติดต่อกลับมานะครับอ่ะอันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบนะสำหรับข่าวสารที่เราเห็นว่าสำคัญนะส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยนะหลายต่อหลายเรื่องนะที่ทางธนาคารออมสินเขาฝากมาก็เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนช่วงของรายการวันนี้สองช่วงนะฮะเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวจะไปดูซะหน่อยนะช่วงนี้อยู่ในเทศกาลของการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะฮะภงดเก้าสิบ ภงดเก้าสิบเอ็ดนะแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าทางสรรพากรเนี่ยเขาเน้นย้ำนะ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ นะ เขาเขามีรายละเอียดนะอย่าลืมนะ <laughs> ที่ให้ธนาคารส่งไปอ่ะจำได้ใช่ไหมฮะกี่พันธุรกรรมอ่ะต่อปีอ่ะนะหรือว่าดูยอดจำนวนเงินอ่ะถ้าไม่เกินสี่ร้อยธุรกรรมสองร้อยธุรกรรมกี่ล้านบาทอ่ะเขามีนะเพราะฉะนั้นเขาตรวจสอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ถือว่าสำคัญนะใครที่เป็นผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มของทาง พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะฮะต้องต้องส่งนะบางคนก็บอกว่าอาจจะขับรถ ส่งสินค้านะบางคนอาจจะเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะที่มีเงินได้เข้ามาเนี่ยนะสรรพากรเขาเช็คได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราได้คุยกับทางด้านของผู้อำนวยการกองกฎหมายนะในฐานะรองโฆษกของกรมสรรพากรนะครับตอนนี้อยู่ในสายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยเลยดีกว่าคุณมงคลขนาดนิดครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณณัฐพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับผมรบกวนหน่อยผอ.ตอนนี้นี่อยู่ในเทศกาลยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราแล้วครับ
อืม
ก็ถึงโน่นเลยนะฮะเอ่อสิ้นเดือนมีนา
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยื่นอินเทอร์เน็ตก็ต่อเวลาที่แปดวัน เป็นวันที่แปดเมษายนก็ได้ครับ เทศกาลอยู่ช่วงนี้ครับ
ครับผมอันนี้มันเป็นยังไงสำหรับการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยครับ
คือคือแบบ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกนะคือจริงๆคือการเสียภาษีเงินได้บุคคล นะก็คือคนทุกคนนะครับที่มีรายได้ที่มีเงินได้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนที่ ค้าขายออนไลน์เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างผมเนี่ยฮะ
ครับ
ก็ จะมีรายได้ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาคือปีหกเจ็ดเนี่ย อ่าก็แต่ละคนก็จะมีหน้าที่มายื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีสำหรับรายได้ที่ตัวเองได้รับในปีปีที่แล้วครับ
ครับ
ทุกคนทุกคนนะคือไม่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นคนที่เป็นฟรีแลนซ์จะเป็นคนไทยคนต่างชาติเสียหมดครับตอนนี้ฮะ
อืม
เป็นหน้าที่ทุกคนครับ
อืมอืมก็เป็นเป็นคือคือจริงๆก็คือใครที่มีรายได้ต้องมีเงินได้เท่าไหร่สำหรับรอบปีที่แล้วถึงจะต้องคือสรรพากรต้องกำหนดแหละว่ามีมีเงินได้เท่าไหร่ที่จะให้ยื่นแบบถ้าเงินได้ไม่ถึงไม่ต้องยื่นก็ได้เท่าไหร่ฮะ
อ่า ใช่ ใช่คือคือมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ปีหนึ่งแสนสองขึ้นไปนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์เป็นวิชาชีพอื่นที่ไม่ใช่เงินเดือนเนี่ยปีหนึ่งหกหมื่นบาทครับ
หกหมื่น อ่า
หกหมื่นอันนี้คือขั้นต่ำที่ต้องยื่นแบบนะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะต้องเสียภาษีนะครับ
ครับ
คือคือถึงเกณฑ์เนี้ยหกหมื่นหรือแสนสองเนี่ยก็ก็ต้องมายื่นแบบเพราะถ้าเกิดไม่ยื่นแบบเนี่ยมันเป็นความผิด นะฮะเป็นความผิดที่กฎหมายบอกว่าจะต้องเสียค่าปรับ สองพัน บาท
อ๋อ ครับ
ถ้ามายื่นยื่นแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับ
ครับอืมยื่นได้ทั้งสองแบบใช่ไหมยื่นมือก็ได้ไปที่สรรพากรแล้วก็ยื่นผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าออนไลน์ก็ได้
ใช่ครับได้ทั้งสองงานนะแต่แต่ผม เชียร์ให้ไปทางออนไลน์นะครับสะดวกนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเรายื่นแบบทางกระดาษเนี่ยเราต้องไปหาสรรพากรที่สำนักงาน นะครับแต่ถ้าเกิดเรายื่นออนไลน์เนี่ยเรายื่นที่ไหนก็ได้ในมือถือเราก็ยื่นได้ครับ
ครับ อืมอืมอืมอันนี้เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์อะไรยังไงฮะของของการยื่นแบบออนไลน์เนี่ยครับ
ครับครับอย่างอย่างที่เล่าให้ฟังครับคือถ้าเป็นกระดาษนี่ไปที่ไปที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาซึ่งก็ เผชิญสภาพการจราจรไปนะฮะแต่ถ้าเกิดเรายื่นแบบผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากรนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ครับ
นะครับอ่าเข้าไปถึงปุ๊บมันก็จะมีเมนูให้เราเลือกครับตั้งแต่หน้าแรกเลยก็คือจะคลิกยื่นแบบเลยก็ได้ นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปในเว็บไซต์ก่อนก็ได้ครับ ซึ่งซึ่ง วิธีการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยกรมสรรพากรก็อำนวยความสะดวกไว้ในทุกมิตินะฮะ คือ ถ้าเกิดเรานึกถึงภาพของการเสียภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยเราเห็นภาพว่า เราจะต้องเอารายได้เรา ไปเขียนไว้ในแบบ แล้วก็เราก็จะมีรายการที่เขาเรียกว่าหักค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับแล้วก็รายการถัดไปเขาเรียกว่าค่าลดหย่อน
ครับ
คือไอ้ตัวค่าลดหย่อนตัวนี้มีหลายคนครับที่ใช้สิทธิ์ในการเอาเงินไปซื้อประกันชีวิต นะซึ่งประกันชีวิตก็มาหักลดหย่อนภาษีได้ นะครับไปซื้อหน่วยลงทุนอย่างเช่น อาร์ เอ็ม เอฟ ไอ้พวกนี้ก็หักลดหย่อนภาษีได้หรือแม้กระทั่งเงินที่เราเอาไปบริจาคเนี่ยก็เอามาหักลดหย่อนภาษีได้ข้อมูลเหล่านี้มันจะอยู่ใน เมนูที่เขาเรียกว่า D-MyTax
ครับ
นะซึ่งอยู่ในเว็บไซต์กรมสรรพากรข้อมูลเหล่านี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีใบเสร็จ ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานอะไรมาแสดงกับกรมสรรพากรเลยนะ
ครับ
เราใช้ข้อมูลตรงนั้นแหละครับเป็นข้อมูลในการหักลดหย่อนภาษีได้เลย
ครับ
นะฮะไอ้นี่นี่คือระบบของกรมสรรพากรที่อยากให้ทุกคนเข้าไปใช้ครับ
อ่ะแปลแปลว่ายังไงแปลว่าเอาละเดี๋ยวผมค่อยๆไล่เรียงหน่อยนะถ้าผมเป็นมนุษย์เงินเดือนปกติมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะเขารู้อยู่แล้วช่องทางถูกไหมฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าอ่าแต่แต่แต่ว่ากลุ่มที่สำคัญเนี่ยก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่สี่สิบอนุหนึ่งก็คือไม่ใช่เงินเดือนค่าไม่ใช่เงินเดือนมันก็คือจะเป็นอ่าสี่สิบอนุสองอนุสามอนุสี่อนุห้าจนถึงอนุแปดถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นพวกกลุ่มฟรีแลนซ์อ่าอันนี้อาจจะได้ค่าจ้างเป็นบางครั้งบางคราวเท่าไหร่ว่ากันไปแล้วก็มี
ครับ
ผู้ประกอบการเขาจ่ายเงินให้แล้วก็มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายทิ้งเอาไว้นะฮะ
อ่า
สี่สิบอนุสามอนุสองแล้วใช่ไหมอนุสามนี่เรื่องอะไรเรื่อง
เรื่องพวกค่าลิขสิทธิ์
ค่าลิขสิทธิ์นะอนุสี่นี่เป็นเรื่องของพวกผลประโยชน์อะไรพวกอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
อ่า พวก พวกดอกดอกเบี้ยพวกดอกเบี้ยเงินปันผลเนี่ยฮะ
ดอกเบี้ยอ่า ดอกเบี้ยเงินปันผลอะไรที่เขาไปซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์บางทีมันจะมีเงินปันผลอะไรพวกนี้นะ
อ่า
ครับผมอ่าอนุห้า
ครับ จะเป็นค่าเช่าฮะ
อ่าค่าเช่าอนุหก
อันนี้หกนี่เป็นพวกวิชาชีพอิสระฮะพวกอ่าพวกหมอพวกทนายความนักบัญชีอ่า
หมอทนายความทันตแพทย์ ครับอืมอ่ะ
ครับผม
อนุเจ็ด
อนุเจ็ดนี่ก็กิจการรับเหมาฮะ
อ่ารับเหมานะฮะแล้วก็อนุแปดก็คือทุกอย่างเลยที่ไม่ใช่หนึ่งถึงหนึ่งถึงเจ็ด
ครับผม อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็คืออื่นๆนะที่ไม่ใช่หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยอันเนี้ยคือคือคือกลุ่มพวกนี้ถูกไหมฮะก็คือที่เราจะโฟกัสสำหรับรอบเนี้ยโดยเฉพาะกลุ่มที่ที่ที่มีค่าจ้างเป็นค่าตอบแทนประเภทแบบเอ่อเป็นยูทูบเบอร์นะ
อ่า อ่าฮะ ครับผมครับ
ผมเห็นมีบางทีเขาได้เป็นรายได้เป็นเดือนนะเดือนแล้วบางคนนี่ได้เป็นล้านก็มีนะบางคนได้เป็นหมื่น
อ่า
อ่า
ครับผมครับ
อันเนี้ย มันก็จะเข้าบัญชีของเราโดยอัตโนมัติจากทางแพลตฟอร์มที่เขาส่งมาให้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับผมครับ
อ่าหรือว่าคนขายของออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยทั้งทาง Facebook ทั้งทาง Instagram ทั้งทางเอ่ออะไรล่ะไอ้ติ๊กตง TikTok อะไรพวกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือถือว่าเป็นรายได้
ครับ อ่าถูกต้องครับถูกต้องเอ่อทุกคนนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่คุณณัฐพงศ์บอกเลยเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นฟรีแลนซ์เป็นยูทูบเบอร์ซึ่งเป็นเงินได้วงเล็บอื่นๆนะครับ
ครับ
คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้คุณณัฐพงศ์ฟังกับท่านผู้ท่านผู้ฟังได้ฟังก็คือคือหลายคนเนี่ยก็มักจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเวลาที่เราไม่ได้รับเป็นเงินเดือนเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องมาเสียภาษี
อืม
ซึ่งซึ่งจริงๆความเข้าใจยังไม่ถูกต้องนะเพราะว่าการได้รับเงินเนี่ยไม่ว่าจะได้รับเป็นเงินเดือนหรือรับเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยประการหนึ่งก็คงจะต้องนึกถึงก่อนว่ามันคือเงินได้ของเราแล้วก็มีเงินได้หลายตัวครับที่ กฎหมายเนี่ยสั่งให้คนที่เขาจ่ายเงินให้เราหักภาษีเราไว้
ครับ
ซึ่งซึ่งพอเขาหักภาษีเราไว้เขาก็จะส่งข้อมูลการมีเงินได้เนี่ยให้กับกรมสรรพากรพร้อมกับภาษีที่หักไว้
อืม
ใช่ไหมครับหรือหรือบางคนที่ขายของออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่ถูกหักภาษี ใช่ไหมครับแต่ว่าท่านอย่าลืมว่าข้อมูลของการได้รับเงินของท่านเนี่ยมันมันเข้าบัญชีของท่าน
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับพอเข้าบัญชีเนี่ยมันมันก็จะมีกฎหมายให้ธนาคารเนี่ย report ไอ้เงินเข้าบัญชีของเรา
ครับ
ให้กับกรมสรรพากร
อืม
นะครับซึ่งไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันก็จะอยู่ในฐานข้อมูลของกรมสรรพากร นะครับทุกคนก็ก็ก็มีหน้าที่จะต้องเอารายการเหล่านี้นะฮะที่เราได้รับเข้ามาเนี่ยไป ไปยื่นแบบแสดงรายการนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังครับคือถ้ายื่นแบบเป็นกระดาษเนี่ย นอกจากรายได้ของเราที่เราจะต้องไปเขียนในแบบเราอาจจะต้องมีไอ้ใบหักหน้าที่จ่าย
ครับ
ที่จะต้องเป็นเอกสารมาแนบใช่ไหมครับ เราไปซื้อประกันชีวิตเราอาจจะต้องมีใบใบเสร็จของประกันชีวิตเราไปบริจาคอาจจะต้องมีใบเสร็จของ ของวัดวาอารามของมูลนิธิที่รับบริจาคเราเอาใบแนบ กระดาษที่เรายื่น
ครับ
แต่แต่ถ้าเรายื่นแบบผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย นะตั้งแต่ รายการใบหักหน้าที่จ่ายนะใบหักหน้าที่จ่ายเราก็ไม่ต้องใช้ นะครับเพราะกรมสรรพากรเนี่ยก็จะสั่งให้ ใช้ข้อมูลที่อยู่ใน ระบบ D-MyTax เนี่ยเป็นหลักฐานในการหักภาษีได้เลย
ครับ อืม
หรือรายการอื่นอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับซื้อประกันชีวิตมันก็จะมีข้อมูลอยู่ในถังนี้อยู่แล้ว
ครับ
บริจาคก็มีข้อมูลหลังนี้เยอะก็ไม่ต้องแนบเอกสารอะไรครับ
ครับผม
แล้วก็คำนวณภาษีไปครับ
ครับอ่ะผมเข้าใจอันนี้อันนี้มันเป็นช่องทางที่มันทางกรมสรรพากรมี record อยู่แล้วนะเก็บข้อมูลได้อยู่แล้วในในใน D-MyTax ถูกไหมฮะคือใครที่อยากจะไปเช็คก่อนเนี่ยให้ไปดูที่
ครับครับ ครับ ครับผม
D-MyTax นะแต่หลังจาก D-MyTax เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามันถูกต้องครบถ้วนเราก็กดยื่นแบบภาษี
อ่าถูกต้องครับ ครับผม
ยื่นแบบถูกนะฮะ
ครับผมครับ
อันนี้ผมเข้าใจถูกต้องไหมก็คือไปที่ e-filing
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับ
ครับผมถามอย่างนี้ดีกว่าคือผมเข้าใจว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเขาคงสงสัยว่าอ้าวไอ้ผมเนี่ยซื้อของออนไลน์อย่างที่ท่านผอ.พูดเมื่อสักครู่เนี้ยขายของออนไลน์เนี่ยนะคือผมก็มีเงินเข้ามาผมมีเงินเข้ามาแต่มันไม่เคยมีการถูกหักภาษีหักหน้าที่จ่ายเลย
ใช่ ครับ อ่า
คำถามง่ายๆก็คือว่าไอ้ไอ้ไอ้เงินได้ประเภทอย่างเงี้ยผมต้องยื่นไหม
ครับผม ต้องยื่นครับต้องยื่นคือคือ ไอ้การหักภาษีเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ขั้นตอนหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการว่าไม่เกี่ยวว่าเงินได้ที่เราได้รับจะจะเสียหรือไม่เสียภาษีนะครับ
ครับ
คืออันนั้นคือหน้าที่ของคนที่จ่ายเงินมันมีเงินบางประเภทแหละที่กฎหมายบอกว่าให้คนจ่ายเงินหักภาษีเราไว้ล่วงหน้า
อืม
นะครับแต่ไอ้เรื่องซื้อขายเนี่ยมันไม่มีกฎหมายบอกให้คนจ่ายเงินหักภาษี
อืม
แต่แต่ทั้งคู่ไม่ว่าจะถูกหักภาษีหรือไม่ถูกหักภาษีมันคือรายได้ของเรา
ครับ
นะครับพอเป็นรายได้เนี่ยก็ต้องเอามายื่นเพื่อเสียภาษี
คนทั่วไปเขาก็คิดแบบนี้ฮะก็คือผมเอาเอาแบบความเป็นจริงนะคุยกันจะได้ชัดเจนคือคนทั่วไปเขาคิดแบบนี้ก็ในเมื่อสรรพากรไม่มีนี่ไอ้หักภาษีหน้าที่จ่ายทิ้งไว้ผมจะไปยื่นทำไม
นะครับ อ่า อ่าอ่า ครับ ครับ อ๋ออันนี้นี่ระวังนิดนึงระวังนิดนึงคือโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนครับทุกคนเข้าใจว่า สรรพากรไม่มีข้อมูลของการมีรายได้จากการขายหรอกใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะมีรายได้เฉพาะไอ้ส่วนของการหักภาษี
อืม
แต่ทีนี้อย่างที่ผมเรียนคุณณัฐพงศ์เมื่อสักครู่ครับคือ ปัจจุบันเป็นโลกดิจิตอล แล้วก็กรณีของ การเสียภาษีเนี่ยกฎหมายภาษีเขียนไว้หลายปีแล้วนะครับที่เขากำหนดให้ธนาคารเนี่ยต้อง report ข้อมูลการมีเงินเข้าบัญชีของเราเนี่ยให้สรรพากรเป็นรายปี
ครับ เอ่อ ถ้ารายปีธุรกรรม สามพัน สามพัน ครั้งใช่ไหมต่อหนึ่งแบงค์ใช่ไหมฮะอันเนี้ย
ครับผมครับ
เขาจะต้อง report ไปที่สรรพากร
ที่ที่สรรพากรครับ
อ่าหรือว่า ไม่เกินสี่ร้อยครั้งเงินเกินสองล้านบาทอะไรพวกเนี้ย
ของล้านอันนั้นก่อนเงินก้อนใหญ่ครับผมอันนั้นคือถูกต้องครับ
อ่าเขา เขาก็ต้อง report ไปที่สรรพากรเหมือนกันไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่ไม่ไม่มีหักหน้าที่จ่ายเขาเขาไม่รู้ไม่ใช่สรรพากรรู้
ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ครับผมถูกต้องครับ
อืม
อ่าฮะ
ครับยังไงต่อฮะแล้วแล้วแล้วยังไงคือคือคือมีหน้าที่ใช่ไหมฮะ
ครับมีหน้าที่ก็คือทุกคนเวลาจะเสียภาษีอย่างที่เล่าให้ฟังครับคือ เอ่อนึกถึงภาพหลักสุจริตของเราก่อนคืออย่าอย่าเพิ่งให้สรรพากรไปตรวจทีหลังนะครับ
ครับ
คือถ้าเกิดเรามีรายได้แล้วเราไปยื่นแบบแล้วมีรายการหัก โน่นนี่นั่นจะมีหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วระบบก็จะคำนวณภาษีให้เรา
ครับ
เราก็เสียภาษีตามนั้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยื่นแบบเสียภาษีเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือกระบวนการในการตรวจสอบของกรมสรรพากรซึ่งก็จะใช้ฐานข้อมูลอย่างที่เราให้ฟังครับ
ครับ
นะก็ก็มาตรวจเอ๊ะถ้าเกิดเรามีรายได้จากการขายของออนไลน์แล้วปรากฏเราไม่ได้ยื่นแบบ นะพอสรรพากรตรวจทีหลังเนี่ยเนื่องจาก period ของการเสียภาษีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกครับว่าเรายื่นแบบออนไลน์เนี่ยได้ถึงวันที่แปดเมษายน
อืม
พอเกินแปดเมษายนไปปุ๊บมันไม่มีข้อมูลว่าเรายื่นแบบเสียภาษีเนี่ยกระบวนการในการตรวจสอบของกรมสรรพากรเนี่ยเขาก็จะมาตรวจแล้วแหละก็อาจจะจับเอาข้อมูลที่ที่การมีรายได้ของเราที่แบงก์ส่งตะกี้เนี่ยมาเทียบกับแบบแสดงการของเราอ่ามันไม่ชนกันใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
พอไม่ชนกันเขาก็จะทำการประเมินภาษีทำการเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีโทษนะฮะคืออันที่หนึ่งคือ คือถ้าเกิดว่า หลายคนเนี่ยเจตนาที่จะไม่ยื่นแบบคือเจตนาหนีภาษีเลยเนี่ย
อืม
ไอ้ไอ้แบบนี้เนี่ยมันมีโทษถึงจำคุก นะครับโทษโทษสูงสุดมันถึงเจ็ดปีเลยนะ
ครับ
นะครับนะนะก็คืออันที่หนึ่งแต่อันที่สองคือหลายคนอาจจะไม่ได้มีเจตนาที่จะหนีภาษีแต่ไม่รู้บ้างหลงลืมบ้าง นะครับไอเนี้ยโทษจำคุกอาจจะไม่มีแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือนอกจาก ภาษีที่เราต้องจ่ายเนี่ยกฎหมายยังบอกให้เราต้องจ่ายเบี้ยปรับจ่ายเงินเพิ่มด้วย
อืม
นะก็คือใครไม่ยื่นแบบเนี่ยถ้าตามกฎหมายและถ้ามีการตรวจสอบเนี่ยเบี้ยปรับเป็นสองเท่าเลยนะครับ
ครับ
นะภาษีร้อยหนึ่งโดนเบี้ยปรับอีกสองร้อยนะ
ครับ
รวมเป็นสามร้อยแล้วยังคิด เงินเพิ่ม เงินเพิ่มก็คือดอกเบี้ยครับถ้าเราคิดง่ายๆครับ เงินเพิ่มเนี่ยเขาให้คิดในอัตรา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนด้วย
อ่า
อ่าอันนี้คือผลพวงที่ตามมา
อ๋อ
นะครับที่ที่เอามาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
ครับ เอ๊ะผอผมถามนิดนึง
ครับ
อย่างตอนเนี้ยเอ่อการทำธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ยนะผ่านทางไอ้ไอ้ คิว อาร์ code เนี่ยมันโอ้โหหลากหลายมากนะฮะ กลุ่มที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป ที่ไม่ใช่ออนไลน์นะฮะ
ครับ
คือออนไลน์เนี่ยเราเห็นแล้วอย่างน้อยๆถ้าเขาไม่ยื่นแบบปุ๊บเรารู้แล้วว่า
ครับ
transaction ถ้ามันเกินเนี่ย สามพัน หรือว่าเกิน
ครับ
สอง ล้านเนี่ยเราเห็นชัดเจน เพราะมันต้องส่งไปที่ทางสรรพากร แต่ว่ากลุ่มที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าปกติทั่วไปที่มีหน้าร้านเนี่ยนะฮะร้านข้าวมันไก่ร้านข้าวหมูแดงเนี่ยหรือว่าร้านอาหารต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีการสแกนซะเยอะเนี่ยแล้วถ้าสมมุติตัวเขานะฮะตัวเขาเองเขาก็ยื่นภาษีปกติอยู่แล้ว
ครับ อ่ะ ครับ
แล้วก็มีแล้วก็มีไอ้สแกนด้วยถ้ามันไปเกิน สามพัน ครั้งถ้ามันไปเกินสองล้านบาทนี่สรรพากรทำไง
เออต้องแยกอย่างนี้ก่อนครับคือไอ้ไอ้การสแกนเอาเงินเข้าบัญชีเนี่ย อ่ามันเป็นข้อมูลของการได้รับเงินของเขา
อืม
ใช่ไหมครับพอเงินเข้าบัญชีเนี่ยอย่างที่คุณณัฐพงศ์พูดเมื่อสักครู่ครับเกิน สามพัน ครั้งต่อปี ธนาคารเจ้าของบัญชีก็ต้อง report
ครับ
ข้อมูลนี้ให้กับกรมสรรพากรเหมือนกับคนค้าขายออนไลน์เหมือนกัน
เออ
ใช่ไหมครับแต่ทีนี้สิ่งที่จะพูดในประเด็นต่อไปก็คือถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เขาเสียภาษีไว้อยู่แล้ว
อ่า
นะครับเขาเสียภาษีไว้แล้วอาจจะเป็นข้อมูลที่มาจากเงินเข้าบัญชีหรืออาจจะที่อื่นก็แล้วแต่กรณี เขาเขาเสียภาษีไว้อยู่แล้วเนี่ย กระบวนการการเสียการตรวจสอบเนี่ยมันก็อาจจะยัง ยังไม่ไม่ไม่ถึงขั้นนั้น
เออเออเออ
ยังไม่ยังไม่มีการกระบวนการตรวจสอบคือโดยหลักการเนี่ยเวลาเราจะตรวจสอบเราคงต้องไปมุ่งเน้นที่ว่าคนคนนี้ มีเงินได้ แล้วไม่ได้ยื่นแบบเสียภาษีใช่ไหม
ครับ
นั่นคือนั่นคือเป้าหมายหลักก่อน
อ่า
นะครับ เป้าหมายสำหรับคนที่ยื่นแบบนะครับ โดยหลักการเราถือว่าทุกคนที่มายื่นแบบเสียภาษีก็คงจะเป็นคนดีนะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะถูกปฏิบัติที่มันแตกต่างจากคนที่ไม่ได้ยื่นแบบ
ครับ
นะครับคนกลุ่มนี้ก็อาจจะ อาจจะถูกวิเคราะห์แบบบ้างว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีเงินเข้าบัญชี
ขนาดนี้ยื่น
จำนวนหนึ่งแต่ยื่นอีกจำนวนหนึ่งที่มันต่างกันเยอะมากนะฮะซึ่งมันต่างกันเยอะมากอาจจะมีการตรวจสอบด้วยได้ครับผม
เออ ครับ อ๋อโอเคเพราะว่าผมกลัวว่าพ่อค้าคือเคยไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าบางท่านนะเขาก็บอกว่า
ครับ
เนี่ยทำอย่างนี้เขาบางทีก็กลัวเหมือนกันไอ้เขาพูดแบบตรงๆนะบอกว่ากลัวเหมือนกันกลัวเกิน
ครับ
สามพัน ครั้งอ่าเขาบอกเงี้ยวัน
อ๋อ
กลัวเกิน สามพัน ครั้งเดี๋ยวจะไปแบบโอ้เสียภาษีเยอะขึ้นอะไรหรือเปล่านะก็เลยต้องต้องถามดูถ้าถ้าเขาสุจริตใจว่าจ่ายเป็นปกติอยู่แล้วหรือว่ายื่นแบบอยู่แล้วเนี่ยอันนั้นกระบวนการการตรวจสอบเราอาจจะต้องดูที่ยอดถูกไหมฮะกับการกับการแจ้ง
อ๋อ ครับ ใช่ครับ ใช่ดูดูเจตนาครับคือสมมติเงินเข้าร้อยแต่ยื่นแบบได้ยี่สิบ
ครับ
อ่ามันก็แปลกๆ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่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 อ่ะผม
ใช่ไหม อ่าฮะ
ผมเหลือเวลาอีกสักสองนาทีผอผอจะมีอะไรฝากถึงเอ่อ
ครับผม
การยื่นแบบสำหรับรอบนี้หรือว่าจะฝากใครเป็นพิเศษอะไรยังไงไหมฮะ
ครับครับก็ ก็ต้องฝากท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าเอ่อโดยหลักการของการเสียภาษีเนี่ยเอ่อเรา ในฐานะเป็นที่เป็นคนที่มีรายได้เนี่ยเราจะต้องมายื่นแบบด้วยตัวเอง คืออย่ารอให้สรรพากร ไปบอกให้ยื่นแบบ นะครับเรามีหน้าที่ยื่นแบบด้วยตัวเองซึ่งการยื่นแบบเสียภาษีเนี่ยจะเป็นข้อดีอันหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย ประการที่หนึ่งก็คือได้ช่วยเหลือประเทศชาตินะครับประการที่สองคือทำให้รัฐบาลก็มีข้อมูลของเราเวลาที่เขาจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องสวัสดิการอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เขาจะใช้ข้อมูลของการเสียภาษีเนี่ยเป็นตัวตั้ง นะครับนั่นก็คือสิ่งที่อยากจะฝากแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงนี้เอ่อเราจะเห็นเรื่องของมิจฉาชีพ มาแสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเยอะสรรพากรก็โดนอ้างเยอะครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากทุกคนนิดหนึ่งว่าเวลาที่เราติดต่อกับสรรพากรเนี่ยเราอาจจะติดต่อได้ทั้งแบบออฟไลน์ออนไลน์แต่เวลาสรรพากรติดต่อกลับนะครับสรรพากรติดต่อกลับเนี่ย สรรพากรไม่เคยใช้ไลน์นะแอปพลิเคชันไลน์ไม่เคยใช้ติดต่อใคร
ครับ
นะมีลิงก์จากสรรพากรไปเนี่ย ของปลอมแน่นอน
อืม
นะครับสรรพากรอย่างมากสุดเวลาที่ใครยื่นแบบเสียภาษีแล้วขอคืนภาษีเนี่ยอย่างมากสุดก็คือส่ง เอส เอ็ม เอส ว่า เงินที่ขอคืนเข้าบัญชีท่านแล้วแล้วก็จบไม่มีลิงก์อะไรให้กด
ครับ อ่า
นะครับนะก็ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะอย่างอย่างที่สรรพากรติดต่อมากสุดก็เป็นหนังสือเป็นเอกสารราชการหรือบางครั้งอาจจะเป็นแค่เพียงแค่โทรศัพท์เท่านั้นครับ
ครับ อืมอืมอืมครับผมเพราะฉะนั้นก็ย้ำว่าไม่มีไลน์ติดต่อสรรพากรไม่มีกดลิงก์ติดต่อสรรพากรนะอันนี้ต้องระวังเรื่องของมิจฉาชีพส่วนการยื่นแบบตอนนี้ก็สำหรับบุคคลธรรมดาก็ถ้าเป็นยื่นกระดาษถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมถ้ายื่นผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะเอ่อแปดเมษายนนะครับ
นะครับนี่คืออยากฝาก ครับผม แปดเมษายนครับครับผม
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.มากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผู้อำนวยการกองกฎหมายในฐานะรองโฆษกของกรมสรรพากรนะครับท่านผอ.มงคลขนาดนิดนะครับอ่ะก็เรื่องของการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะสรรพากรเขาตรวจได้จริงๆนะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยหรือว่าคนที่รับเงินผ่านคนที่เป็น ไรเดอร์อะไรพวกอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าคนที่ ขับวินขับอะไรพวกนี้บางทีมันมี transaction ที่มันเข้ามาแล้วมันเกินยอดอันนี้เขาสามารถที่จะตรวจสอบได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนนะอันนี้เทศกาลของการเสียภาษีคนมีเงินได้นี่แหละนะถ้าเงินเดือนก็ตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทขึ้นไปอันนี้ต้องไปยื่นนะฮะแล้วก็ทางกลุ่มอื่นๆนอกจากเงินเดือนนะก็จะเป็น หกหมื่น บาทขึ้นไปต้องยื่นแบบนะครับอ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูช่วงของแหล่งทุนนะฮะเดี๋ยวจะดูซะหน่อยที่ทางสหรัฐเขาถอนตัวนะโดยเฉพาะกลุ่มของธนาคารสหรัฐที่ถอนตัวจาก Net Zero เนี่ยอันเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของ Green Finance อย่างไรนะครับตอนนี้ สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีพักสักครู่ครับ